สวัสดีครับพ่อน้องพิมพ์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
ทางบุญพารวยครับสวัสดีครับ
้
เอฟ ซี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ให้ว่าตอนนี้มันใกล้มือใกล้เว้นเลขที่ออกแล้ว
ครับผม
เอฟ ซี หลายท่านหลายคนว่าว่าที่อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ทุกตัวสารทิศบอกว่า มาตามถ้าแม่มาตามตัวเลขพ่อน้องพิมพ์ถ้าแม่ว่าซั่นมันจ้อมือจ้อเว้นสิไปซื้อย่ำใดคันซื้ออันหลังวันที่หนึ่งสี่โมงไปแล้วนี่บอกถือค้อนหกตัวว่าซั่นว่า
แม่นครับ
เอออ่ะบัดนี้เฮาก็สิมา
แต่ก็ในเนื่องโอกาสที่มามื้อนี้ก็ถือว่าฝันดีครับฝันดี
เนาะเฮาต่องวดเอาเว้าเรียงต่องวดก่อนเฮาให้ตัวใดมา
มีเลขธูปครับห้าสามสามแล้วเลขหมู่บอก
โอ้มีเลขหมู่บอก
เลข หมู่บอกนั่นคือ เขาบอกเป็นโตนะครับหมู่ที่ว่าเขาเสียไปแล้วหลายปี
ครับ ครับผม
ครับผมเป็นเซียว
ท่านผู้ใดมีโอกาสเบิ่งคลิปนะคลิปแรกเนาะก็คือที่เข้าใจอยู่ว่าพ่อน้องพิมพ์อ่าบอกเลขตัวใดไว้สำหรับต่องวด
ครับ ครับผม ครับ
เฮาก็สิมาเปรียบเทียบกันเบิ่งในส่วนของอ่าฝันมื้อนี้นะกับเลขต่องวดสิเป็นตัวเดียวกันบ่สิใกล้เคียงกันบ่เนาะอ่าเป็นแนวทาง
กะกะใกล้เคียงอยู่ เดี๋ยวกะกะมีเซอร์ไพรส์ครับกะใกล้เคียงอยู่
เนาะโอ้มี
มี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 หลักใกล้เคียง หลักใกล้เคียงอยู่ในหลักเดียวกันประมาณนั้น
อืม เอา เดี๋ยวได้บัดนี้ ในส่วนของเลขพ่อน้องพิมพ์เนาะที่บอกเลขธูปก็คือห้าสามสาม
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เลขฝันอ่าหมู่บอกนี่ก็คือสี่หกแปด
หมู่บอก สี่หกแปดครับ
ครับผม
แล้วก็ตายวันวันที่สิบเก้าย่างยี่สิบครับ
โอ้ตายเนี่ยอายุสิบเก้าย่างยี่สิบคือตายเนาะ
ไอ้ สิบเก้าย่างยี่สิบครับ ครับ
อืมนี่แล้วก็มีเลขน้องพิมพ์แปะมานำหกห้า
แม่นครับ
อ่ามาที่ประเด็นสำคัญของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะ
ครับ
เฮาก็สิมาตามฝันว่ามันสิสอดคล้องกันบ่กับตัวเลขอ่าที่ให้ไว้ต่องวด
ครับ
เนาะ
ครับ
เป็นตาเมียนมัดบ่ซะนี่ความหมายเป็นตาจัดการบ่
ครับ
อ่าบัดนี้ฝันเนี่ยตั้งแต่ผมมาเนี่ยเนาะ
ครับ
ตั้งแต่มื้อต่องวดฮอดมื้อนี้นี่ฝันจักเที่ยวแล้วครับพ่อน้องพิมพ์ครับ
เที่ยที่สองมื้อคืนนี่ครับ
เที่ยวที่สอง
ครับ
หลังจากหันมาคือฝันสองเที่ยวแล้ว
แม่น
เนาะ
เที่ยแรกนี่ฝันมื้อถวายบักพร้าว ถวายบักพร้าวยี่สิบเก้าหน่วย
โอ้ถวายบักพร้าวเยียบเก้ามวย
ครับ
แล้วฝันว่างไหนบัดนี้ครับหลังจากถวายบักพร้าวมายังถวายยังมื้อแลงบ่
ถถวายยามมื้อเช้าครับ
ถวายยังมื้อเช้า
ตกค่ำมาแล้วมาฝัน
โอ้ตกคำมามาฝัน
ครับ
ก่อนสิฝันนี่อ่านั่นก่อนบ่เกิดอยากนอนซะก่อนบ่ครับ
เอ้า ก็ก็อยากนอนแหละครับผม
<laughs> คือคือกันครับผมไปสัมภาษณ์เมื่อวานนี่สัมภาษณ์บ่าวปุ่ม
ครับ
อ่าแกก็เว้ากวนๆหยอกๆกันว่า
ครับ
ก่อนสิฝันผมก็ลืมข้าวถามไปจังไหนบ่ก่อนสิฝันนี่เป็นจังไหนครับก่อนก่อนสิฝันเป็นหยังคือได้ฝันจังซี่เพิ่นบอกว่าก่อนผมสิฝันผมอยากนอนก่อนว่าซั่น
ครับ <laughs>
เอออ่ะบัดนี้ในส่วนของพ่อน้องพิมพ์นี่ก่อนสิฝันก็คือสิอยากนอนคือกันแต่ว่าเอาเนื้อหาสาระเนาะคือฝันฝันว่าจังไหน
ครับ ฝันว่าเห็นองค์ปู่ครับ
ฝันมาเห็นองค์ปู่
ขึ้นมาสามองค์
ขึ้นมาสามองค์
แต่ว่าหนึ่งในสามองค์นั้น จะมีองค์หนึ่งมีห้าเศียร
มีองค์หนึ่งมีห้าเศียรเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วอีกสององค์มีอย่างละเศียรครับ
อีกสององค์มีอ่าองค์ละเศียร
ครับเบ็ดเสร็จมีสามองค์องค์ปู่องค์ย่าเฮานี่ล่ะ
ครับ
แต่ว่าขึ้นมาให้เห็นนี่สามองค์ในความฝันนะครับเด้อ
ครับ ครับ
แต่ว่าหนึ่งในสามองค์นั้น มีแพบางพานมีห้าเศียร
อืม
องค์ที่มีห้าเศียรนี่แพบางพานหันหน้าคือยังหน้าศาลนี่แหละ
ครับ
หันขึ้นไปด้านบนนะครับในความฝันผมก็ยืนมองอยู่ แต่ว่าอีกสององค์นั้น เพิ่นอยู่ด้านละข้าง หลังนี้แปลกแปลกประเด็นในตรงที่ว่า
อืม
องค์ที่ว่ามีเศียรเดียวนะ อยู่อยู่คนละฝั่งนะ
ครับ
องค์ที่มีห้าเศียรนี่อยู่ตรงกลาง นะฮะ
องค์ที่มีห้าเศียรอยู่ตรงกลาง
ครับ
ห้าเศียรอยู่ตรงกลาง
แม่นครับ
อ่าแล้วก็เศียรเดียวนี่อยู่สองฝั่ง เนาะ
แม่น
เศียรเดียวอยู่สองฝั่ง
ครับผมก็ยืนเหลียวเบิ่งเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังนี่ในในความฝันนั่นก็บ่ได้ว่าหยัง
ครับ ครับ
แต่ว่าตามที่แววตาที่ผมเบิ่งนี่ คือดีล่ะ เหมือนเพิ่นสิมาหยังจักอย่างต่อไปลองพิจารณาเบิ่งครับลองฟังเบิ่ง
อืม ครับ อืม
อันนี้คือความฝัน ผมก็เหลียวเบิ่งเพิ่นสองรอบสามรอบเพิ่นก็อยู่คือเก่า
ครับ
บัดที่นี้ พอผมเหลียวเบิ่งอีกเที่ยสุดท้าย ผมเหลียวเบิ่งที่เด่นนี่องค์ที่ว่ามีห้าเศียรเนี่ย คือคืออยู่คงที่ แต่ว่าสององค์ที่ว่ามีองค์ละเศียร เพิ่นร่วมเกี่ยวเข้าหากันเลย เกี่ยวกันเกี่ยวเข้าหากันแล้วยกขึ้นนี่คู่กันจังซี่เลยต่อไป
อืม บ่
ฟันกันนี่ครับประเด็น เฮ็ดให้เห็นเป็นนั่นนี่
โอ้คัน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 เป็นลักษณะนี่เนาะเฮาเฮาก็สิมาตีประเมินใส่ตัวเลขลองเบิ่งลองมาวิเคราะห์ใส่ตัวเลขลองเบิ่งเนาะ
ครับ
สิวิเคราะห์ในรูปแบบใดเอาก่อนอื่นก็สิบอก เอฟ ซี ซะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดได้ฟังความฝันของพ่อน้องพิมพ์แล้วมีความคิดเห็นแตกต่างจังใดหรือว่า
ครับ
มีแนวทางจังใดที่มาบอกข่าวให้ เอฟ ซี หมู่พวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในช่องเฮาเนี่ย
ครับ
อ่าได้รับรู้ข่าวสารแนวทาง
ครับผม
เนาะด้านตัวเลข
ครับ
ของเกี่ยวกับความฝันพ่อน้องพิมพ์นี่แหละอันนี้คือคือฝันช็อตแรกนะครับเพราะว่าตีเขาสิตีจังใดผู้ใดคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาผู้ใดมีความเห็นต่างในส่วนตัวน้องพิมพ์เองอ่าพ่อน้องพิมพ์เองนะครับก็คือตีเป็นหยังบัดนี้เอาตีจังใด
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ผมก็อยากให้แปลนำกันเนาะอยากให้แปลซอยแนวผมก็บ่เก่งในแนวด้านนี้
ครับ
ห้าเศียรอยู่บ่ไปไสมันก็ตีเป็นห้าแล้วคันแม่นตีเป็นตัวผมนะผมตัวผมก็ห้าอยู่แล้วเนาะ
ครับ อืม
แต่ว่าที่ว่ามาสามสามองค์แต่ว่าเพิ่นมาเกี่ยวกันเป็นคู่แต่ว่า
อืม
องค์ที่ว่าอยู่เด่นๆคือเป็นองค์ห้าเศียร
ครับ
องค์ที่ว่ามีอย่างละเศียรเนี่ยเพิ่นเกี่ยวเข้าหากัน เราเฮ็ดเป็นคู่ให้เห็นครับผมว่าห้าสอง
ครับ อืม
ห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองเจ็ด
เจ็ดห้าสองไปจังเลยเนาะ
ประมาณนั้นครับเจ็ดห้าสองสองห้าเจ็ดก็ได้ครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าห้านี่ห้าเศียรเพิ่นอยู่คงที่ครับแพ้พังพานอยู่เลยเด้
สองห้าเจ็ด
ห้าตัวเด่นเลยล่ะ
สองห้าเจ็ดกับเจ็ดห้าสองว่าที
ห้าสองเจ็ดก็ได้ครับให้เพิ่นไปตัดเลนเอา
ครับผม เอาก็แล้วแล้วแต่ผู้ใดสิวิเคราะห์เบิ่งจังได
ได้คือกัน ครับผม
แล้วข้างล่าสุดเนี่ยนะครับ
ครั้งล่าสุดนี่คืออันนี้คือฝันผมก็แปลกคือกันครั้งแรกที่ฝันเป็นแบบนี้บ่เคยฝันเห็นแม่ขาว
ฝันเห็นแม่ขาว
แม่ขาว
แม่ขาวก็หรือแม่ชีนี่ล่ะที่
แม่นครับ โอ้ยขนหัวลุก ฝันว่าเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์ให้แต่ว่าเป็นบาทเด้ไอ้ที่เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เป็นบาท
ครับ อืม ครับ
เฮ็ดให้เป็นสามตัวเลยแต่ว่าสองตัวที่หลังนี่มันสิเป็นแปดก็บ่เป็นสิเป็นสามก็บ่เป็นมันเกี่ยวด้วยกันไหม
อืม
ตัวแรกเป็นเก้า
อืม
ไอ้คู่คู่สองตัวล่างนี่ที่ในความฝันนี่ แต่ว่าไอ้ตัวที่สองสิเป็นแปดก็บ่เป็นสิเป็นสามก็บ่เป็นนะ คือลักษณะมันสิเป็นเลขแปดแหละแต่ แต่ตัวมันสิมีรูปเป็นรูปเทียนผมจื้อได้เลยในความฝันเป็นรูปเทียนผ่ากลางนะไป
ครับ อืม
แต่ไอ้สามตัวบนนี่มันสิเป็น หกสองแปด ก็ที่วางสันมันคลับคล้ายคลับคลากับอ่าที่ว่าหมู่บอกเลขนะ
อืม โอ้
นี่นี่ครับ
ฝันเห็นแม่ขาวนี่เนาะ ตีเป็น หกสองแปด
ครับ
ครับยังเกาะ
คันสิเก้าแปดก็บ่แม่นสิเก้าสามก็บ่แม่นมันสิเป็นกึ่งกลางเลขแปดกับเลขสามไหมครับ อันในความฝันนี่นี่
อื มหกสองแปด
แม่นครับ ซึ่งบังเอิญอ่าไอ้หกสองแปดนี่ มันคลับคล้ายคลับคลากับว่าเลขหมู่มาบอกมันมีเลขหลักนี่หัวกับท้ายนะ
ครับ อืม
นี่อันนี้มันตรงกันแต่ว่าที่ว่าองค์ปู่องค์ย่าขึ้นมาหานี่คือเป็นลักษณะที่ผมเว้าไว้เลย ที่ว่าเพิ่นแผ่เพิ่นพานให้เห็นเพิ่นบ่ขยับไปไสไอ้
ครับ
องค์ท่านที่ว่ามีหาเสียน
ครับผม
ที่ว่ามีเสียนเดียวเพิ่นอยู่ด้านละฝั่งบัดพ่อพ่อเพิ่นสิ ผมนี่สิได้เซาเหลียวเบิ่งหั้นนะ
ครับ
บัดครั้งละครั้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่นมากิ้วหากัน
อืม
อยู่ร่วมกันเนี่ยเฮ็ดเป็นสองเสียน
ครับ
เป็นองค์เดียวต่อไป
ครับ
ประมาณนั้นครับ
อืม เอาก็แล้วแต่ผู้ใดที่เอาไปวิเคราะห์จังไดตีจังได
ครับ
แอดก็มีหน้าที่ทายถ้ำ
ครับ
แอดบ่มีหน้าที่ตีเป็นเลขนะครับ
ครับ
เพราะว่าแอดก็ตีบ่ถือคือกัน
ครับ
อืมป้าหมูเสียเงินชาใช้กันนี่ก็ตีผิดเนาะ
อันนี้คือ
ว่าฉะนั้นก็
เฮาเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางขอย้ำครับโปรดใช้
ครับเฮาเป็นแนวทางให้ แล้วแต่ดุลพินิจไผมัน
ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืมครับ
คือเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใด
บ่ฮู้เฮ้ย
บ่ฮู้ครับอันนี้ผมฝันจังซี่ผมก็อธิบายให้ฟัง
ครับ ครับ
คันผู้ใดแปลเป็นจังไดก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งค่ะมีโชคมีลาภนี่คือความฝันของผมผมอธิบายให้ฟังครับผม
ครับ อืม
แต่ส่วนแนวทางผมนี่ผมก็แปลเป็นจังซี่เนี่ยผมแปลบ่เก่งเนาะ
ครับ
ก็ค่ามีโชคมีลาภ
ครับ ว่า
คัน นั่นก็ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับ
ครับถ้ามากก็ค่อยจัด
ครับ
ถ้าขัดก็ค่อยผ่านครับผม
คำว่าแปลบ่เก่งว่าซั่นก็เข้ามาสู่งวดอยู่นี่ล่ะเว้าเพิ่นความฝันก็ได้เนาะได้หันได้นี่มาเรื่อยอยู่ เออแต่ว่าบัดนี้ ในส่วนน้องพิมพ์นี่เพิ่นบอกเลขบ่งวดนี้
มีแต่บอกมือมาล่ำอยู่นี่แหละครับมาล่ำ
โอ้มือมาลำที่มาทายถ้ำเนาะ
เจ็ดห้าศูนย์ เบิกทรัพย์มาครับเบิกทรัพย์มาเพิ่นบอกเจ็ดห้าศูนย์
โอ้ บอกเจ็ดห้าศูนย์ไว้เนาะมือน่ะเนาะ
ครับผม
เลขน้องพิมพ์ล่าสุด
กับเลขธูปเพิ่น
บอกเจ็ดห้าศูนย์
เอฟ ซี เพิ่นขอมาอยากให้จุดธูปให้จุดธูปของเพิ่นเนี่ยเป็นสามหกเก้า
เป็นสามหกเก้า
ครับ
นะ
เท่านั้นล่ะครับ
ครับผมเจ็ดห้าศูนย์เนาะโอ้เลขห้าศูนย์นี่สวยอยู่เจ็ดห้าศูนย์อ่ะกะเดี๋ยววงเลขตัวใดก็คือจะงามสุดโตอยู่ส่งสิเปียงเงินไปนาพ่อพี่น้องเอ้ยอ่านี่ก็เบิ้งไปซอยกัน
ครับ
เนาะ
ห้าศูนย์นี่เพิ่นบอกให้เนี่ยเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เพิ่น
อืม ไปมักจังไหนก็ว่ากันไปเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
ครับ ครับ
อ่าทางช่องแรกกับพ่อน้องพิมพ์แล้วครอบครัวน้องพิมพ์เนี่ย
สามหกเก้าครับ ครับผม
อ่าก็ถือว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้น
ครับผม
อ่าบ่ได้ว่าที่มาเจตนามอมเมาแต่อย่างใดเพียงแต่เว้าสู่ความฝันสู่ฟังไผมักกะซื้อบ่มักกะผ่าน
ครับ ครับผมครับ
สันตัวเนาะ
ครับผม
อืมอ่ะชัดเจนเพราะว่าปลานี่ก็เริ่มใหม่แล้วครับพ่อพี่น้องครับอ่ามันสิบ่ได้กินข้าวมื้อนี้ก็มากวนข้าวเที่ยงเพิ่นพอดีพอดี
<laughs> ครับครับมากินข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับอ่า
ปิ้งปลาไว้สองตัวกำลังสิเป็น <laughs> กี้แล้ว
กำลังสิเป็นจี้แล้วครับกำลังสิใหม่นี่ปิ้งปลาทั้งพี่แหละ อ่ามากวน ข้าวเที่ยงเพิ่นพอดี วันนี้ก็จะขอจบคลิปนี้ซ้ำนี่ละอ่าบัดนี้ในส่วนตัวพ่อน้องพิมพ์นี่ อ่ะหลายๆตัวที่ผ่านมาแต่หลายฝันนี่คิดว่ามั่นใจฝันใดที่สุด ตัวมั่นใจ
คันมั่นใจบ่ครับ มันสิมีสองสองหางครับ
อ่ะมั่นใจสองหาง
คือว่าผมบ่เคยบ่เคยเห็นอ่า ฝันเห็นหมู่เที่ยนะหมู่เสียไปโดนแล้วหลายปี
ครับ
แต่เก่านี่กับเลขที่ว่าฝันเห็นองค์ปู่องค์ย่าจะบ่พลาดเด้ครับ
ครับ อื
นี่ล่ะ
ม
ห้าสองเจ็ดครับ
ห้าสองเจ็ดเนาะ
แม่น
ส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัวห้าสองเจ็ดพ่อน้องพิมพ์นะครับแล้วก็
ครับ แล้วก็สี่หกแปด
สี่หกแปด
กันสี่หกแปดครับ
อืม ตัวกันคือสี่หกแปดนะครับ
ครับเพราะว่าบ่เคยฝันเห็นจักเที่ยแม่โดนหลายปีแล้วเพิ่งฝันเห็นกันนี่แหละ
อ่า ครับ ตัวรองสี่หกแปดก็คือเลขเลขอายุมูนะ
แม่นอันนี้หมู่หมู่บอกเป็นตัวครับ
เอ้ย เลขเลขเออบอกเป็นตัวมูบอกเป็นตัว
หมู่บ่อายุหลายปานนั้น
อ่า
<laughs>
<laughs> อืมอันนี้คือ เลขมูบอกมูที่ตายไปบอกวันต่อไปแต่ว่าเลขชอบก็คือห้าสองเจ็ดฮะ
ครับ ครับผม แม่นครับ
ไปชอบตัวใดก็ว่ากันไปครับเพื่อพี่น้องหน้าหน้าคิดตังผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้นแล้วแอดกับว่าสามารถที่ฟันธงได้ว่าเลขสิออกตัวใด
ครับผม ครับ ครับผม แม้กระทั่งตัวพ่อน้องพิมพ์ครับยังบ่ฮู้ดอกว่าสิออกตัวใด
เออ ครับ
เฮาเฮาคิดแนวทางของเฮาแบบใดคือคิดมักแบบนี้
ครับผม
เฮาก็
ก็ว่าไปตามเรื่องตามเล่า
ครับผมแต่ว่าแม่ครับแม่นบ่แม่นนั่นก็ลองพิจารณาเบิ่ง
สมมุติน้ำ ครับผม
ถ้าบ่ถูกมาก็สิสวัสดีครับอีกโอ้
สวัสดีครับแล้ว
ยบักห่ามึงเอ้ยว่า
เอออ่ะ รบกวนพ่อน้องพิมพ์ซ้ำนี่นะครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ ครับผมครับผมสาธุครับสาธุ
สวัสดีครับแม่น้องพิมพ์ครับ
สวัสดีจ้า
บัดนี้สัมผัสพ่อน้องพิมพ์เรียบร้อยแล้วก็สิมาหันมา สัมผัสแม่น้องพิมพ์นะครับว่าแม่น้องพิมพ์กับฝันคือกันฝันฝันสามมื้อต่อเลยบ่
แม่นน่ะ
บ่ฝันเป็นแต่เป็นเลขเป็นเบอร์บ่ใช่เฮา เป็นแต่ได้โชคได้หมานบ่เฮา
ก็ฝันอัน ฝันเห็นป่าจ้ะ
ฝันเห็นป่า
ป่าแต่ว่ามีแต่ป่าตาย <laughs> จ้ะ
ปลาตาย โอ้ยตีเป็นแปดศูนย์ไปเลยนะเนาะเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ปลาอีหยัง
แม่นจ้ะว่า
ปลาหยังฮะนี่ปลาตายปลาน้อยหรือปลาใหญ่
ป่าป่า มันเป็นปลาเข็งปลาขี้เดิด
โอ้หมายถึงปลาน้อย
จ้ะ
ครับ
ปลาเข็งปลาขี้เดือด
ครับ
แต่ว่ามันมันก็มีโตใหญ่อยู่แต่ว่าซุ่มที่มันตายสิเลี้ยวเห็นสิเป็นปลาขี้เดือดกับปลาเข็งมันติดติดอยู่ข้างอ่าง
อืม
ว่าหนูสิไปไปหาสอนปลากัดว่าซั่น
ครับ
สอนปลากัดไปเบิ่งลูกปลากัดหลายหลายแต่ว่าปลานี่คือมันหลายแถวนั้นไปเบิ่งโอ้มีแต่โตตายๆว่าซั่นในความฝันหนูน่ะ
อืม ครับ อืม
หนูก็เลยไปแกะซุ่มตายออกมันสิเน่าติดกันว่าซั่น
ครับ
พอได้ ปลานั่นแล้วหนูก็เลยเอาเอามือนี่หอบเอาปลา
ครับ
หอบเอาปลา เพื่อนเนี่ยก็ปลากัดจะเอาไปเลี้ยงจะเอาลูกมันจะเอาไปเลี้ยง
ครับ อืม
พอดีพ่อหนึ่งขี้มก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีจากหนู
ครับ
ในความฝันน่ะ
อืม
หนูขี่ไปหนูก็เลยไปซ่อนว่าเพิ่นเป็นหยังคือหนีขี่รถหนีจากหนูว่าซั่นหนูก็เลยฟ้าวขี่รถ โตนู่นน่ะไปขี่รถทั่วน้ำก้นไปเด้
อืม
น้ำไปมีปั๊มน้ำมันหนูก็เลยเข้าไปหนูเลยไปจอดเบิ่งก็ไปใส่ว่าซั่นในความฝัน มีหญิงผู้หนึงก็เลยมาเอิ้นเข้ามาเจ้าสิเติมน้ำมันบ่เข้ามาแม่เจ้าไปจอดหยังอยู่หั่นว่าซั่น
อืม ครับ
หนูว่าหนูบ่มีเงินเขาเจ้าเติมให้เจ้าสิเติมเท่าใดเติมสองร้อยว่าซั่นหนูว่า
อืม
เติมสองร้อยพอนี้หนูก็เลยแวะเข้าไปเพิ่นก็เลยเติมเข้าให้ ขากลับมาบัดนี้พอมาฮอดเฮียน หนูก็เลยเอาเงินใบห้าสิบ ให้ยายผู้หนึงหนูบ่รู้จักชื่อเพิ่นดอก เดให้เรา
อืม
บัดนี้มีมีหญิงผู้หนึงย่างขึ้นมา เอาคือเอาเงินมาให้หนูว่าซั่นตัวสั่งของแม่นบ่เมื่อกี้ตัวสั่งปิ้งไก่เราไว้แล้วคือทอนให้หนูซ้ำนี่ว่าซั่นหนูว่า
อืม
ยื่นใบซ่าไว้เก่าๆให้หนูน่ะสิขาดครึ่งกับบ่ขาดครึ่งเนี่ย
ครับ
ในความฝันน่ะ ยื่นมาให้หนูหนูก็เลยว่าอันเอาอันหนูก็ให้ใบห้าสิบยายเราไป บ่รู้สงสัยเราบ่มีเงินทอนติเราบอกแม่ให้เอามาให้ตัวคันตัวอันอยากได้ไก่อยากได้อิหยังก็ไปเอาน้ำเหล้าโลดเด้อเพราะเราบ่มีเงินทอนให้ตัวว่าซั่นว่า
ครับ ครับ อืม
หนูก็เลยหยิบเอาหนูมาเบิ่งเงินใบเศร้าสิขาดเครื่องเห็นไหม เอาคือให้ใบเก่าคักแท้ว่าซั่นให้เงินใบห้าสิบไปในความฝันหนู
อืม ครับผม
หนูก็เลย ผู้เมียขึ้นมาล่ะฝันสองคืนเรื่องกัน นี่ล่ะ
ฝันแบบเดียว
รอบแรก แมน รอบแรกน่ะฝันเกี่ยวกับป่า
อืม
นี่ล่ะคืนที่สองมาก็มาฝันมีคนเอาเงินให้นี่ล่ะ
อืม บัดนี้ในส่วนตัวแม่น้องพิมพ์ถ้าฝันลักษณะนี้เอาเงินให้นี่ใบหยัง
ใบห้าสิบ
ใบห้าสิบ
เออ
แต่มันใบเก่า
ใบห้าสิบหนูใบใหม่แต่ว่าเราเอาขึ้นมาให้นี่ให้เป็นเงินใบเศร้าใบขาดขาด
โอ
ให้ห้นูเศร้าบาท
แล้วคันที่ตีเป็นเลขเป็นเบอร์เฮาที่ตีจังไดบัดนี้แม่น้องพิมพ์ตีแนวใด
ปลานี่หนูมัก เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดศูนย์หนูมักนะแต่ว่าอัน
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
จ้าแมน
ครับ
แล้วก็ ซุ่มเงินนี่หนูก็สิมักเป็นเลขสองสองศูนย์
สองศูนย์ เป็นหยังก็ต้องเปลี่ยนสองศูนย์เงินใบห้าสิบ
<laughs> ว่าเพิ่นเอาเงินมาให้ยี่สิบแล้วก็เติมน้ำมันสองร้อยไหม <laughs> เติมน้ำมันนี่สองร้อย
โอ้ เงินใบห้าสิบแต่ว่าเติมน้ำมันสองร้อย
จ้า จ้า มันจะเป็นสองหาศูนย์บ่
ครับผม
ประมาณนี้นะจ้า
น่าจะเป็นสองห้าศูนย์เนาะอันนี้ก็ความชอบ
จ้า เพราะว่าหนูเอาใบหาสิบให้ค่ะ
ส่วนตัวของแม่น้องพิมพ์เนาะ หืม แค่นี้มันว่าว่าเพื่อนแต่งแต่ฝันมานี่เนาะ
จ้าจ้าแม่น
มีมีเท่านี้เนาะ
จ้า
ก็ถือว่าชัดเจนนะครับก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ้งระหว่างฝันของพ่อน้องพิมพ์นะครับแล้วก็ฝันแม่น้องพิมพ์ อ่าว่าใกล้เคียงก็ถือว่าใกล้เคียงกันบ่นะครับก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไปเปรียบเทียบกันเบิ้ง ทางช่องก็นำเสนอเป็นแนวทางแม่น้องพิมพ์ฝันกับฝันให้เป็นแนวทางคือกัน
จ้าแม่นจ้า
ผู้มักผู้ชอบก็จัดผู้ขัดก็ผ่านเนาะ
จ้า
อ่ะวันนี้ก็ดีรบกวนแม่น้องพิมพ์ซ้ำนี้นะครับ
จ้า
ขอบคุณแม่น้องพิมพ์หลายๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะ